อ้าวมากันแล้วมากันแล้วโอ้ยครูหมอคงเก่งหลายละ
อาม่าสวัสดีครับ อาม่าสบายดีนะครับ
โอ้ยสบายดีสบายดีอ๋อแล้วครูหมอทำงานเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ยอาม่าหมอเหมืออะไรเป็นแค่นักศึกษาแพทย์ปีสองเองมาโทษ
อ๋อก็เหมือนเหมือนกันนั่งหลาหลาคงเก่งขออามาเก่งจะตาย
อาม่าเป็นไรอ่ะ
ตุ้งตองมีหลานเป็นหมอตุ้งตอง
โอ้ยตกใจหมดอาม่าแล้วนี่ก็เลิกเรียกว่าหมอได้แล้วเป็นแค่นักศึกษาแพทย์
โอ้
นะนะเป็นอะไรอีกคราวนี้ซาบซึ้ง
เจ็บหน้าอก
อ้าว แป๊บแป๊บนะอาม่าเดี๋ยว
หยุดไม่ต้องโทร
ทำไมอ่ะ
อาม่ามีคุณหมออยู่ตรงนี้ทางโค้ง
ไม่ได้อาม่าผมเป็นแค่นักศึกษา
ให้ยาเวลาผู้ใหญ่พูดหรืออย่าค่ะไม่โทรก็คือไม่โทรหรือจงใช้ความรู้ที่ลือมีรักษาอาม่าให้ได้
ในเลคเชอร์เมื่อวานอาจารย์สอนว่าถ้าคนใดคนหนึ่งไม่มี vital signs คนคนนั้น ไม่มีชีวิต โอเค เอาละนะอาม่า สองสาม
หลานรักของ อาม่า
อาม่าจะไม่เป็นไรนะอาม่า ทุกอย่างจะโอเคอาม่า สิบ สิบเท่าไหร่วะ โอเคนับใหม่ หนึ่ง สอง สาม heart rate หนึ่งร้อยสิบ beat per minute อาม่าผมคิดว่าอาม่าเป็น tachycardia ครับ